ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันกับ party อัปเดตของค่ำคืนนี้นะครับก็ได้เริ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เพื่อไม่ให้คลิปยาวนะครับเดี๋ยวผมจะตัดออกเป็นบางช่วงครับบางช่วงก็มีการพากทับนิดหน่อยไม่ได้เล่นสดแล้วพูดไปอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ช่วงที่ตัดออกมันก็ไม่มีอะไรสำคัญนะครับผมจะตัดเข้ามาให้ดูแค่ช่วงที่มันสำคัญสำคัญนะครับโอเคไหม วิอันนี้ขึ้นเตือนเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะท่านผู้ชมที่แบบว่าจะมีกล่องแดงตกลงมาจากท้องฟ้าใช่ไหมถ้าเป็นอันเดิมมันจะเป็นกล่องแดงอ่านี่ไงนี่ไงตกมาแล้วอุ้ยแต่รอบนี้ ตกมาสามกล่องเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ากล่องแรกผมจะได้อะไรนะ ไหนดูสิ อะไรมองไม่เห็นอะ คุณไนปะ โอ้ยกล่องแรกเกลือนะทุกคนกล่องที่สองว่าไง กล่องที่สองเปิดไม่ได้ทุกคนมันติดต้นไม้อะเดี๋ยวไปเปิดอีกกล่องนึงเลยดีกว่า อันนี้คือผมคิดไปเองหรือว่าดูเพื่อนมันวิ่งเร็วกันจังเลยวะทุกคน โหกล่องนี้ก็ได้คุณนายเกลืออีกแล้วโอ้เกลือสองอันติดเลยทุกคน แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนจะใช้เลื่อยตัดต้นไม้ต้นใหญ่อยู่นะทุกคนเพราะว่าบางกล่องเปิดไม่ได้นะให้เพื่อนตัดก่อนดีกว่าโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องนี้เราจะได้อะไร เพื่อนอย่าบังแป๊บนึง เอาเพื่อนโดดตัดหน้าอีกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยไม่ใช่ละอันนี้อันนี้มันอันนี้มันลุมแกล้งกันเปล่าเนี่ยขอดีๆขอดีๆรอบนี้ไหนดูสิโอ้ยก่อแดงอันนี้อันนี้ดีทุกผู้ชมอันนี้ดีมาก อะไรอ่ะ New Event จี เอ็ม ที เฮ้ย ทุกคนต้นเพชรอุ้ยต้นไม้เพชรทุกคนอุ้ย ต้นใหญ่นะเนี่ย จะตัดได้หรือเปล่าเอาขวานธรรมดาเข้าไปตัดดูสิตัดช่วยเพื่อนหน่อย ตีเข้านะทุกคนขวานธรรมดาตีเข้านะตีเข้านะมาทุกคนครับช่วยกันตัดครับช่วยกันตัดโอ้โหเรียบร้อยนะ อุ้ยฟ้าผ่าลงมาเป็นเพชรแล้วนะทุกคน โอ้โหผมว่าถ้ามีต้นแบบนี้ขึ้นในอัปเดตหน้ามันจะสุดยอดมากเลยนะทุกคน เฮ้ยตอนนี้เหมือนแอดมินเขาจะเสกเครื่องอะไรมาอีกแล้วนะทุกคน มันเป็นเหมือนเครื่องเร่งความเร็วปะไอเครื่องเร็วที่เราไอ้นั่นอะครับในโต๊ะคราฟอะทุกคนแต่อันนั้นมันจะเป็นสีเขียวนะอันนี้เป็นสีทองอะมาเดี๋ยวลองใช้กันเลย อุ้ย อันนี้มันวิ่งเท่าไอ้นี่เลยปะเท่าเครื่องเล็กเลยปะหรือเร็วกว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ น่าจะเท่าเครื่องเล็กเลยปะมันไม่ได้เร็วมากอะ แต่ว่าตอนวิ่งมีออร่าสีทองด้วยนะทุกคน โอ้ย แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะอันนี้มีกล่องปะ ไม่มีนะไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมันจะไอ้นี่ด้วยปะทุกคนเหมือนมันจะอยู่ได้นานกว่าปะ ใช่ไหม เออ ใช่ทุกคนใช่ใช่ใช่มันอยู่นานกว่าทุกคน โหอยู่นานมากเลยอะถาวรเลยปะเนี่ย ไหนไหนไหนกวางกวางขอขี่หน่อย ขอขี่หน่อย โอ้ยไม่ทัน ขอขี่ขอขี่หน่อยอ่าเรียบร้อยอ้าวล่วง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 โอ้ยไปทันแล้วมันวิ่งไปนู่นละ วิเหมือนว่าแอดมินเขาจะเสกคลาสใหม่เข้ามาเนี่ยทุกคนโอ้ย คืออะไรอ่ะ support class อ่ะอันนี้ support player ทุกคน มันใช้ยังไงอ่ะ โอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนนะทุกคน ใช้ไม่เป็นอ่ะผมไม่รู้ความสามารถเป็นอ่ะทุกคน มันมีช่องให้ติ๊กอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมลองติ๊กสักคนหนึ่งกันแล้วกันนะ แล้วไงอ่ะ เออไม่รู้ความสามารถอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอัปเดตใหม่มาน่าจะมีคลาสนี้เข้ามาทุกคน เดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้เดี๋ยวค่อยไปอ่านความสามารถเอาทีหลัง ทุกคนเหมือนว่าอันนี้จะเป็นอาหารใหม่ปะ สเต็กดินเนอร์เหรอ ไหนขอลองชิม เต็มหลอดเลยทุกคน โอ้ยอิ่มจัดอุ้ยเหมือนตอนนี้ diamond spawn ที่แคมป์อีกแล้วทุกคนแจกยับแจกเยอะจริงๆเดี๋ยวผมขอไล่เก็บให้หมดก่อนนะโอ้โห เยอะเนี่ยเยอะเนี่ยมีอีกไหมมีอีกไหมหรือหมดแล้วอ่ะ โอ้น่าจะหมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวรอมันลงมาอีกรอบหน้านะทุกคน ผู้ชมเหมือนว่าตอนนี้แอดมินเขาจะเสกกระสุนลูกซองมานะแต่ว่าลูกซองมันอยู่ไหนอะผมยังอ๋อนี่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 ลูกซองอยู่นี่ลูกซองอยู่นี่ โหปกติผมได้ลูกซองมาแบบว่าไม่เคยคราฟกระสุนเพิ่มเลยนะทุกคนเพราะกระสุนมันแพงมากอะแล้วประเด็นคือปืนมันแรงด้วยไงทุกคนกระสุนมันก็เลยแพงตามไม่แปลกหรอกไม่แปลก ตอนนี้เหมือนแอดมินบอกว่าจะมีศัตรูเข้ามานะทุกคน ว่าแล้วทำไมแจกก็ว่ากระสุนลูกซองเยอะขนาดนี้อุ๊ยนี่ไงมาแล้วทุกคนโหแล้วไม่ใช่ตัวธรรมดาไงทุกคนมันเป็นไอ้นี่อะทุกคนแบบว่าตัวที่มันอยู่ในน้ำแข็งอะแล้วมาอย่างเยอะนะทุกคนโอ้โหเพื่อนล้มกันหมดเลยนะทุกคน ล้มหมดหรือเปล่าไม่หมดนะทุกคนเกือบหมดนะเกือบหมดนะมีคนตั้งตัวทันอยู่โอ้ยแล้วแบบว่า ไม่ได้มาทีละตัวไงมันมาพร้อมกันหมดเลยทุกคนโอ้ดูดิตัวเบลอเลยนะแต่ว่ามันก็ทำอะไรลูกซองไม่ได้หรอก อ่าเรียบร้อยเหมือนตอนนี้แอดมินเขาจะเสกมันกลับไปแล้วนะทุกคน เอาเอาทำไมตัวผมล้มอ่ะ อ๋อไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่อันนี้อันนี้แบบว่าตัวผมแบบว่าลอยอยู่กลางอากาศนะ โอ้ยเหมือนว่าไม่มีแรงโน้มถ่วงนะทุกคน โอ้โหแล้วเพื่อนแบบอ่ามีเพื่อนนอนอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมไปดึงเพื่อนขึ้นมาก่อนนะทุกคนมาเพื่อนมาลอยด้วยกัน อ่า เฮ้เรียบร้อยแล้วทุกคนเราพาเพื่อนลอยด้วยละไงเพื่อนอยากไปที่ไหนหรือเปล่าเราเราพาบินไปเองเพื่อนโอ้โห ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ อ้าวเราคือแบบว่าชุบขึ้นมาแล้วเพื่อนไม่ลอยตามด้วยนะเพื่อนแบบอยู่ที่พื้นทุกคน ทุกคนเหมือนว่าจะมีไอ้แครอทที่มันไล่ตีเราจาก อัปเดต party รอบที่แล้วนะทุกคน โอ้ยแต่รอบนี้เราบินอยู่ไงแล้วมันบินไม่ได้ทุกคนเราเอาปืนยิงมันจากตรงนี้แล้วครับทุกคนแล้วทุกคนแบบสามัคคีกันมากครับเอาปืนไล่ยิงมันนะครับตอนนี้โอ้โหยิง ยิงไม่โดนด้วยยิงไม่โดนด้วยโอ้โหมันเร็วเกินทุกคนตอนนี้ทุกคนช่วยกันยิงนะครับมันต้องโดนสักนัดแหละเรียบร้อยครับตายแล้วครับเรียบร้อย แล้วคือยิงมันตายมันไม่ drop อะไรเลยเหรอ และคืออีกอย่างนะผมจะลงไปได้เมื่อไหร่เนี่ย ทุกคนครับเหมือนตอนนี้ว่าปืนมันจะมีปืนแอดมินปืนเอเลี่ยนแอดมินเดี๋ยว drop ลงมานะทุกคนแต่ผมขอหาก่อนนะมันอ๋อนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาเอาแล้วแล้วทำไมผมโดนยิงอะ เอ้า อ้าวปืนนี้มี friendly fire เรียบร้อยครับแบบทำ damage พวกเดียวกันเองนะเดี๋ยวผมขอเกิดใหม่นะผมแก้แค้นก่อน และอีกอย่างนึงก็คือผมไม่ใช่คนยิงปืนแม่นด้วยทุกคนเอายิงไอ้คนนี้ก็ได้ไม่ยิงแล้วยิงมั่วแล้วตอนนี้ยิงมั่วแล้วทุกคนมั่วไปหมดแล้วครับตอนนี้แล้วคือแบบว่าปืนยิงโคตรรัวเลยทุกคนโอ้โหผมใกล้ตายอีกรอบแล้วอ่ะอ่าเรียบร้อยปืนไปละ แล้วคือผมยังไม่ได้แก้แค้นเลยไงโอ้โหอดเลยอดเลยทุกคนไม่เป็นไรทุกคนการไม่จองเวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวรนะใช่ปะวะผมก็จำไม่ได้อะทุกคนเอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะทุกคน ทุกคนครับเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนของผมนะครับจะกลายเป็นซูเปอร์แมนเรียบร้อยนะครับเขาได้ปาคูไนใส่พวกผมนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร ได้แอดมินแอคมาพอดีนะครับโอ้โหผมว่า แอดมินแอคก็ไม่น่าทำอะไรชายคนนี้ได้นะครับโอ้ยเขาแบบว่าเป็นซูเปอร์แมนไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้อาวุธใดๆในเกมนี้ก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะทุกคนผมว่าแบบว่าน่าจะแบบว่ายิงโดนแล้วเด้งออกแบบกิ้ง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 หมดเลยนะทุกคนโอ้โหแบบซูเปอร์แมนในหนังเลยไงน่ากลัวจริงๆนะทุกคนโอ้โหชายคนนี้ เว้ยนี่เขาค่อยๆบินลงมาแล้วทุกคน เขาบินลงมาเขาจะทำอะไรเขาไม่ทำอะไรนะทุกคน เว้ยเอาเป็นว่าช่างเขาดีกว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์แคมป์ก่อน เว้ยแล้วตอนนี้เริ่มมีพายุมาแล้วทุกคนแบบว่าเป็นพายุเพชรแบบรอบที่แล้วป่ะ น่าจะใช่นะคนแล้วก็มีแบบว่าเพชรลอยลงมาอย่างเงี้ย อ่านี่ไงทุกคนมีเพชรฟ้าผ่าลงมาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวเก็บเพชรก่อนนะแต่ตอนนี้หิวมากเลย โอ้ยกินอาหารครับไม่ได้ทุกคนโอ้โหไม่รู้เป็นไรอะบั๊กหรือเปล่าเนี่ยทำไมผมบอกว่าโอเคได้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอตัววิ่งเก็บเพชรแป๊บหนึ่งนะทุกคน ทุกคนครับเหมือนว่าตอนนี้แอดมินเขาจะเสกเครื่องอะไรมาไม่รู้นะทุกคนคือมันต้องการเชื้อเพลิงอะแล้วเชื้อเพลิงมันใช้อะไรอะใช้ค้อนไหม อ๋อถ่านถ่านโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้เก็บก่อนเดี๋ยวเอาถ่านไปใส่นะทุกคน โอ้โหขึ้นน้อยมากอะแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนตอนนี้แบบว่าถ่านเราแบบว่าเยอะมากๆทุกคนเดี๋ยวช่วยๆกันใส่ก็น่าจะเต็มแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าใส่เต็มแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าทุกคนเหมือนว่าตอนนี้เครื่องมันจะทำงานแล้วนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเพชรมีเพชรอยู่ข้างในด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงไปดูให้ชัดๆนะ มีเพชรอยู่อุ้ยเหมือนว่ามันจะ มันจะส่งสัญญาณนะทุกคน มันจะสแกนเพชรแล้วส่งสัญญาณนะ โอ้ย เหมือนว่ามันจะส่งสัญญาณเรียกเพชรมาเพิ่มอีกหรือเปล่าทุกคนโอ้โห อ่านี่ไงทุกคน เหมือนว่าตอนนี้อีเวนต์เพชรคูณสองจะมาแล้วนะทุกคนโอ้โห เหมือนว่าตอนนี้ของในอีเวนต์จะหมดแล้วหรือเปล่าทุกคนเพราะว่าเขาขึ้นเตือนว่าให้ join a new lobby in the main game ก็คือ ให้เข้าไปจอยจอยเกมใหม่นะทุกคนก็น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าผมขอวิ่งสำรวจแคมป์ก่อนนะทุกคนเผื่อมีเพชรตรงไหนผมลืมเก็บนะ ผู้ชมมีเพชรหนึ่งก้อนที่ติดอยู่ตรงไอ้ลูกโป่งตรงนั้นนะคือผมขึ้นไปเก็บไม่ได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอายังไม่หมดเหรอมีเพชรมาอีกเหรอ ผมนึกว่าหมดแล้วนะเนี่ยโอ้โห ดีนะที่ผมยังไม่ออกอะโอ้ยทำไงดีวะเพชรก้อนนั้น งั้นเดี๋ยวผมไปเก็บเพชรก้อนอื่นนะทุกคน อ่านี่ไงมันได้ทีละสองก้อนแล้วนะทุกคน โอ้ยอีเวนต์ทำงานไวจริงๆ โอ้ยเหมือนว่าเพื่อนจะเห็นเพชรก้อนนั้นแล้วนะเดี๋ยวผม craft ไอ้นี่ไปก่อนดีกว่าแบบที่ปีน เอาสายล่อฟ้ามาเดินหนึ่งมันสูงดีเผื่อถึงนะนี่ครับเพื่อนมา craft แล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวผม โอ้ยโอ้ยเพื่อนใจเย็นอย่าแย่งกันเพื่อนอย่าแย่งกันเดี๋ยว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  โอ้ยเพื่อนเห็นแล้วเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองโดดขึ้นไปก่อน โอเคตอนนี้ผมก็โดดขึ้นมาถึงแล้วนะแบบเป็นคนแรกเลยทุกคนแบบว่าเพื่อนก็ค่อยๆทยอยกันกระโดดไปอ่ะเดี๋ยวผมยืนให้เพื่อนมันเหยียบหัวขึ้นไปก่อน อ่ะเหยียบขึ้นไปเลยเพื่อนเออนั่นแหละดีมาก อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเอาวิ่งดูรอบแคมป์ก่อนเผื่อมีเพชรตกหล่นตรงไหน โอเคครับทุกคนหลังจากที่เล่นมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยผมก็ไม่เห็นจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วนะก็คือน่าจะหมดแล้วแหละเดี๋ยววันนี้ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่าสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับแต่ผมจะขอขอบคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ